เหรียญหล่อจอบหลวงปู่ธูปวัดแคนางเลิ้ง ปี 2486-2488 ในย่านเก่าแก่ของกรุงเทพ วัดแคนางเลิ้งเป็นศูนย์รวมศรัทธาของชาวบ้านมานานนับร้อยปี และหนึ่งในพระเกจิ ผู้ได้รับความเคารพสูงสุดของวัดนี้ ก็คือหลวงปู่ธูปเขมสิริ พระเถระผู้เปี่ยมเมตตาและมีวิชาอาคมเข้มขลัง เป็นที่พึ่งของชาวบ้านมาตลอดยุคสงครามโลกครั้งที่สอง ในราวปีพุทธศักราช 2486 หลวงปู่ธูปได้จัดสร้างเหรียญหล่อจอบขึ้น เพื่อเป็นของที่ระลึกและเครื่องรางมอบแก่ศิษยานุศิษย์ รวมถึงใช้รายได้บูรณวัด และช่วยเหลือผู้เดือดร้อนในยุคข้าวยากหมากแพงหลังสงคราม เหรียญรุ่นนี้มีเอกลักษณ์โดดเด่น เป็นเหรียญหล่อโบราณทรงสามเหลี่ยมแหลมคล้ายจอบ ด้านหน้าเป็นรูปหลวงปู่ธูปครึ่งองค์ในอิริยาบถสงบ ส่วนด้านหลังบางพิมพ์เรียบ บางพิมพ์มีรอยแตกของบล็อก ซึ่งภายหลังกลายเป็นพิมพ์นิยมของนักสะสม เหรียญหล่อจอบสร้างด้วยโลหะผสม เช่นทองแดงและทองเหลือง มีวรรณะเหลืองอมเขียว ผ่านกรรมวิธีหล่อแบบโบราณทีละองค์ จึงมีผิวเก่าเป็นธรรมชาติ และเอกลักษณ์เฉพาะตัวของแต่ละเหรียญ ปัจจุบันเหรียญหล่อจอบหลวงปู่ธูปถือเป็นวัตถุมงคลหายาก เป็นที่เชื่อถือในด้านแคล้วคลาด คงกระพันและเมตตามหานิยม สะท้อนศรัทธาอันยิ่งใหญ่ของศิษยานุศิษย์ที่มีต่อพระเกจิผู้ทรงคุณแห่งวัดแคนางเลิ้ง เหรียญจอบหลวงปู่ธูปไม่เพียงเป็นพระเครื่องเก่าแก่ปี 2486 แต่ยังเป็นหลักฐานแห่งศรัทธา และประวัติศาสตร์ของพุทธศิลป์ไทย ที่คงอยู่ตราบทุกวันนี้ หลวงปู่ธูปพื้นเพท่านเป็นชาวจังหวัดอยุธยาอำเภอบางบาน ท่านได้ไปขอเรียนวิชากับหลวงพ่อปานวัดบางนมโค และหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบ และลูกศิษย์ของหลวงปู่มีชื่อเสียงโด่งดังระดับประเทศ อย่างพระเอกตลอดกาลมิตรชัยบัญชา